โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ ไลค์ของ Facebook นะครับหรือไลค์ต่างชาตินะครับ ใครที่อยากปั้มไลค์ต่างชาติราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถ มาค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับนี่นะอ่าก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ว่าสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ จากเรามาหน้าเดียวนะก็ให้ทุกคนไปที่ สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปสมัครสมาชิกก่อนได้เลยครับ อ่า แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้ครับ แล้วก็ เข้าสู่ระบบได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนไปที่ดูคำว่า หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการนะ จะมีพวกเฟซ ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะครับ จะเลือกเป็นบริการแนะนำของ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ Facebook นะ อ่า แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะ จะเป็นตัวแรกเลยนะครับไลค์ต่างชาตินะครับ ห้าสิบแปด บาทต่อ หนึ่งพัน ไลค์นะครับ อ่า ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้นะ ลิงก์นะครับที่เราลิงก์ให้เราไว้ที่หน้า Facebook ส่งลิงก์ได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั้มไลค์นะครับ อ่า ก็ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เราเปิดโพสต์เราเป็นสาธารณะก่อนนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะ กดตรงเวลาได้เลยครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมานะครับ เอามาวางในส่วนของ ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะง่ายๆนะครับ แล้วก็เลือกปริมาณที่ต้องการปั๊มนะ ผมจะ test สัก อ่า test สักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับ ห้าสิบไลค์ก็สองบาทเท่านั้นนะครับ อ่า ถูกมากนะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ครับนะหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่ นะ อ่า ให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครหัสตรงนี้ได้อีกทีนะครับ หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้สถานะก็รอดำเนินการอยู่ครับ ก็ทุกคนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะ แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถไปเช็คดูได้ที่นี่นะครับ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเลือกดูได้นะ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยครับ นี่นะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า ส่วนของการติดต่อมีนะครับ สามารถติดต่อมีผ่านทางตัวหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ หรือว่าจะติดต่อผ่าน LINE ของเว็บไซต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ อ่า ดีสักรอบนะว่ายอดไลค์ขึ้นไหม อ่าเหมือนจะทยอยขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ ไวมากนะเพิ่งปั๊มไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่านี่ ยี่สิบห้าไลค์แล้วนะ นี่ก็จะทยอยขึ้นจนครบเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถรอได้เลยนะ อ่าสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาติของ Facebook นะครับ ราคาถูกๆง่ายๆนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เกมใน Google ได้เลยนะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ